ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีกล้องวงจรปิดอีกหนึ่งตัวนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับกล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ใช้ติดตั้งภายนอกอาคารนะครับ หรือว่าเรียกว่ากล้อง outdoor นั่นเองนะครับ กล้องตัวนี้มีความสามารถพิเศษก็คือสามารถ หมุนนะครับหมุนได้ 360 องศานะครับ แล้วเป็นลักษณะการทำงานแบบกล้อง IP Camera นะครับคล้ายๆกับกล้องที่อยู่ภายในอาคารนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำส่วนประกอบแล้วก็การติดตั้งการใช้งานให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอันนี้คือตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องมันนะครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวกล้องนะครับ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้อะแดปเตอร์ผมเสียบไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากเปิดไฟเนี่ยก็เรามาดูการทำงานของกล้องกันนะครับ ว่าการทำงานจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้สายของตัวกล้องนะครับจะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเป็น ช่องต่อสายอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นช่องต่อสายแลนนะครับ โดยมากเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น ปุ่มสำหรับกดรีเซ็ตกล้องนะครับ เพื่อตั้งค่ากล้องใหม่ หรือว่าเราต้องการที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เป็นบริษัทอื่นนะครับ เราก็สามารถมากดนะครับ เพื่อที่จะรีเซ็ตกล้องเพื่อตั้งค่าใหม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไฟให้กับตัวกล้องนะครับ ลักษณะการทำงานของตัวกล้องก็คือ หลังจากที่ไฟป้อนให้กับตัวกล้องแล้วนะครับ กล้องก็จะหมุนรอบตัวเองนะครับ แล้วก็หยุด นะครับ หยุดค้างนิ่งนะครับ จากนั้นเราถึงจะเริ่มตั้งค่ากล้องกันนะครับ
เริ่มระบบ
โอเคนะครับ ตัวกล้องตัวนี้นะครับมีหลอดไฟนะครับ หลอดไฟอยู่ภายในตัวเลยนะครับ ก็จะสามารถมองได้ในพื้นที่ที่ ไม่มีแสงสว่างนะครับ หรือว่าแสงสว่างน้อยนะครับ ได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่ากล้องที่อยู่ภายในอาคารนะครับ หลอดก็จะมีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวกล้อง
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น จุดร้อนในการสร้าง จุดร้อนที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
เราจะมาติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ใช้งานตัวกล้องกันนะครับตอนนี้ผมลงแอปพลิเคชันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปพลิเคชันชื่อว่า V380 Pro นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการเชื่อมต่อนะครับตัว Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ Wi-Fi ที่บ้านเราต้องเชื่อมต่อกับคลื่น 2.4G นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเปิดตัวแอปพลิเคชันกันนะครับ V380 Pro นะครับ เปิดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ คลิกเลือกคำว่าทดลองใช้หน่อยนะครับ คลิกเลือกเอาไว้คราวหน้านะครับ ตอนนี้นะครับแอปพลิเคชันเจอกล้องแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการไปทำการเชื่อมต่อกล้องเลยนะครับ เราก็คลิกไปที่การเชื่อมต่อกล้องนะครับ อนุญาตครั้งนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเลือก Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับผมใช้ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้พวกเรานะครับใส่รหัส Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่รหัส Wi-Fi แล้วก็กดปุ่ม Confirm นะครับ
การเชื่อมต่อ Wi-Fi
อนุญาตนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ตัวกล้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ที่ผมเลือกให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เราก็เลือก
การเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์
นะครับว่าเราจะตั้งกล้องไว้ที่ไหนนะครับเราจะตั้งไว้ที่บ้านนอกบ้านอะไรเราพิมพ์ได้นะครับ เราจะพิมพ์ก็ได้นะครับ หรือว่าเราเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เรากดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้เราจะทำการ แตะเพื่อเปิดดูยังไม่ได้นะครับ เราต้องมาตั้งรหัสผ่านก่อนนะครับ เราก็กดคำว่าตั้งรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านที่เราจำเป็นต้องตั้งเนี่ยนะครับ จะต้องขึ้น จะต้องมีตัวอักษร กับตัวเลขนะครับ ผมก็จะตั้งง่ายๆนะครับ ซึ่งจะต้องตั้งให้เหมือนกัน2ครั้งนะครับ ตรวจสอบด้วยนะครับว่าตรงกันไหมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการกดปุ่ม Confirm นะครับ ทีนี้เห็นไหมครับ กล้องออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ คลิก เปิดกล้องดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ กล้องขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมจะหันตัวกล้องมาให้พวกเราดูนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตตัวกล้องนะครับ ผมจะค่อยๆแตะนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือมุมมองของกล้องจะขึ้นสุดได้เท่านี้นะครับ ขึ้นสุดได้เท่านี้ เพราะว่า ลักษณะการติดตั้งเนี่ย โดยมากแล้วจะก้มลงมากกว่าการเงยขึ้นอีกนะครับ ทีนี้ในลักษณะการก้มลงนะครับ เห็นไหมครับ ตัวก้มลงก็จะก้มได้มากเลยนะครับ หรือจะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ เห็นสังเกตนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้นะครับแล้วแต่เราต้องการเลยนะครับ อันนี้ผมให้ดูที่มุมมองกล้องนะครับที่ชัดๆหน่อย โอเคนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตัวกล้องเนี่ยนะครับเราสามารถตั้งค่าให้กับตัวกล้องเนี่ยเปิดอินฟราเรด เปิดหลอดไฟนะครับเวลาที่ไม่มีแสงนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟนะครับเดี๋ยวลองปิดไฟก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่ปิดไฟแล้วนะครับ สังเกตว่า ตัวกล้องเนี่ยนะครับเปิดหลอดไฟขึ้นมานะครับซึ่งถ้าอย่างเงี้ยนะครับ เหมาะกับการดูในพื้นที่ที่ไม่มีแสงนะครับแล้วเราต้องการเปิดหลอดไฟแต่ถ้าเราไม่เปิดหลอดไฟเราก็สามารถมาตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ คำว่า มากกว่านะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเคนะครับตรงนี้นะครับมุมนี้นะครับคำว่ามากกว่านะครับแล้วก็ควบคุมหลอด ควบคุมไฟนะครับ ให้เราปิดไฟนะครับ สั่งปิดไฟ นะครับ ก็คือเราจะเปิดเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับเราไม่ให้มันเปิดแบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกจากแอปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับ โอเคไหมครับ พอปิดไฟปุ๊บนะครับอินฟราเรดจะทำงานนะครับเห็นไหมครับ อินฟราเรดทำงานนะครับ โดยไม่ได้เปิดหลอดไฟขึ้นมาให้เราเห็นนะครับอันนี้ก็เอาไว้แอบดูพื้นที่ที่ เราต้องการในพื้นที่มืดๆนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ พอเราเปิด ไฟกลับมานะครับเห็นไหมครับหลอดอินฟราเรดก็ดับไปอัตโนมัตินะครับ โอเคการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ กด ถูกใจนะครับหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลอะไรก็ สอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับก็วันนี้ผมลาไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ